เรซูเม่ที่เราสมัครงานนะครับมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนปัดตกนะครับจากระบบ เอ ที เอส Job Post ที่ต่างๆนะครับในเมืองไทยนะที่พี่เบนเห็นนะครับก็จะมี JobsDB JobThai JobTopGun WorkVenture Jobs บี เค เค นะครับเหล่านี้นะอาจจะพูดไม่หมดนะครับหรือ LinkedIn ก็ได้อ่า LinkedIn Career นะครับ สวัสดีครับพี่เบนนะครับ Hunter B Career Coach โค้ชมนุษย์เงินเดือนของคุณนั่นเองนะครับพี่เบนจะมาให้ความรู้มากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานั่นเองนะครับถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากได้ความรู้ดีๆมากมายนะครับเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนทุกๆอย่างเลยนะครับสามารถติดตามพี่เบนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม นะครับติดตาม subscribe ช่องนี้ได้ด้วยเลยนะครับวันนี้นะครับพี่เบนจะมาพูดเรื่อง ห้า เทคนิคในการสมัครงานนะครับให้ถูกเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับถูกเรียกสัมภาษณ์งานนะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะโดนมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับคือสำหรับพี่เบนนะครับหลายๆคนนะครับมาปรึกษาพี่เบนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาจบใหม่นะครับหรือคนทำงานที่เป็นระดับผู้จัดการแล้วนั่นเองนะครับสมัครงานไปนะครับแต่ทำไมโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับตำแหน่งงานนะก็เหลือไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับดังนั้นคนสมัครงานนะครับก็แย่งกันสมัครงานมากมายนะครับดังนั้นทุกคนที่สมัครงานก็อยากโดนเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับดังนั้นพี่เบนบอกเลยนะครับอย่านะครับอย่าสมัครงานเป็นร้อยตำแหน่งนะครับสองร้อยตำแหน่งนะครับโดยที่ไม่มีโกนะครับไม่รู้เทคนิคนะครับไม่รู้ว่าเราสมัครงานไปเพื่ออะไรตำแหน่งงานอะไรบริษัทไหนที่เราอยากสมัครงานนะครับอย่าแรนดอมเด็ดขาดนะครับดังนั้นวันนี้นะครับพี่เบนก็เลยมาสรุปนะครับห้าเทคนิคนะครับในการสมัครงานให้ได้เรียกสัมภาษณ์งานให้โดนเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับมาฟังกันเลยนะครับว่าห้าเทคนิคมีอะไรบ้างครับ ห้าเทคนิคนะครับที่จะโดนเรียกสัมภาษณ์งานแน่นอนเทคนิคแรกนะครับคือการเคลียร์โซเชียลมีเดียของตนเองนะครับก่อนสมัครงานนั่นเองนะโอ้พี่เบนเคลียร์โซเชียลมีเดียเลยเหรอพี่เบนบอกเลยนะครับว่าต้องเคลียร์นะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับโซเชียลมีเดียนะครับทุกๆคนนะครับมีแพลตฟอร์มมากมายนะครับที่เราเล่นกันอยู่นะปัจจุบันนะขอยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับหรือว่า Twitter นะครับหรือว่า TikTok ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นสำหรับพี่เบนนะครับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆที่เราเล่นนะครับเป็นข้อมูลออนไลน์ดังนั้นทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลเราออนไลน์ได้นั่นเองนะครับดังนั้นการสมัครงานนะครับมี research มานะครับจาก เอส เอช อาร์ เอ็ม นะครับก็คือ Society for Human Resource Management นั่นเองนะครับเขาบอกไว้เลยนะครับ เอส เอช อาร์ เอ็ม บอกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช อาร์ นะครับจะดูนะครับโซเชียลมีเดียที่สมัครงานมาทุกคนเลยนะครับดังนั้นแสดงว่าเมื่อเราสมัครงานนะครับเรายื่นเรซูเม่ไปใช่ไหมครับน้องๆเรซูเม่เราเนี่ยอย่างแรกเนี่ยพี่เป็นพูดเสมอนะโดนคัดจากระบบ เอ ที เอส นะครับก็คือ Applicant Tracking System นั่นเองนะครับถ้าเรซูเม่เรามีหลักการที่ถูกมี keyword ที่ถูกต้องอ่ะผ่านระบบบอทตัวนี้ละ เอ ที เอส นะครับคอมพิวเตอร์ปัดให้เราผ่านผ่านมาถึงมือ เอช อาร์ ปุ๊บนะครับ เอช อาร์ Recruiter นะครับหรืออาจจะเป็น เอช อาร์ บี พี เอช อาร์ Business Partner ในองค์กรนั้นๆนะครับที่คัดสรรคนมาสัมภาษณ์งานนะครับ ก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงมากๆนะครับเขาดูโปรไฟล์ทุกคนเลยนะครับดังนั้นถ้าเป็นเรซูเม่มาร้อยใบนะครับที่เขา เก้าสิบสาม คนเขาเช็คโซเชียลมีเดียเราแน่นอนนะครับเขาเช็คได้อย่างไรครับน้องๆเขาเช็คได้นะครับเพราะว่าในเรซูเม่เราเราใส่อีเมลไว้ใช่ไหมฮะเขาก็เอาอีเมลเราไป search ได้นะครับเขาเอาชื่อนามสกุลเราไป search ได้นะครับเจอแน่นอนนะครับดังนั้นโซเชียลมีเดียนะครับที่เราเล่นนะครับพี่เบนบอกเลยนะครับว่าโซเชียลมีเดียค่อนข้างจะ sensitive นะครับการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับหรือการมีรูปอะไรที่ไม่ professional นะครับหรือข้อความนะครับที่แสดงถึงอะไรที่มันดูไม่ professional ในการทำงานนะครับ เอช อาร์ เขาไม่เรียกเราสัมภาษณ์งานแน่นอนนะครับพี่เบนบอกเลยและพี่เบนเป็นคนทำงานวงในนะพี่เบนบอกเลยว่าพี่เบนก็ดูนะครับดังนั้นพี่เบนบอกเลยนะว่าถ้าใครสมัครงานนะครับขอให้เคลียร์โซเชียลมีเดียของตัวเองให้ดู professional นะครับเพราะว่าบริษัทนะครับถ้าเขาเรียกเรามาสัมภาษณ์งานถ้าเขาจ้างเราทำงานนะครับเราก็จะเป็นตัวแทนของบริษัทเหมือนกันนะครับในการรักษาภาพพจน์ของบริษัทนะครับดังนั้นถ้าเราทำอะไรผิดมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับบริษัทก็เสียหายไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเทคนิคแรกนะครับที่เราสมัครงานนะครับที่หลายคนไม่รู้นะคือเราจะต้องเคลียร์โซเชียลมีเดียนั่นเองนะครับเอาเทคนิคไปใช้นะครับก็ได้เรียกสัมภาษณ์งานแล้วนะครับในเทคนิคแรกนะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือการใช้เรซูเม่สมัครงานผิดรูปแบบนั่นเองนะครับคือเราสมัครงานและเราไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งานนะครับอย่างที่พี่เบนเกริ่นไปเมื่อกี้เลยนะครับในเทคนิคแรกนะครับก็คือเรซูเม่ที่เราสมัครงานนะครับมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนปัดตกนะครับจากระบบ เอ ที เอส นะครับก็คือ Applicant Tracking System นั่นเองนะครับในหลายๆบริษัทนะครับองค์กรบริษัทชั้นนำใช้โปรแกรมนี้นะครับโปรแกรมนี้เนี่ยมันก็มีหลายอยู่หลายยี่ห้อด้วยกันนะครับแต่ขอให้น้องรู้ไว้นะครับว่าบริษัทมีโปรแกรมนี้เพื่อมาช่วยงาน เอช อาร์ นะครับในการคัดสรรเรซูเม่นะครับลองคิดดูนะครับหนึ่งตำแหน่งโดยเฉพาะสถานการณ์ช่วงนี้นะครับที่ตำแหน่งงานเนี่ยมันก็คนสมัครมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยสถานการณ์ที่ตำแหน่งงานก็ลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นการสมัครงานหนึ่งตำแหน่งนะสมมุติมีคนสมัครงานมาพันคนนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับโดนปัดตกแน่นอนนะครับเพราะว่าเรซูเม่เราเนี่ยไม่มีรูปแบบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เอ ที เอส ก็ไม่ให้ผ่านหลายๆคนเพิ่งมาเจอพี่เบนในคลิปนี้นะครับพี่เบนบอกเลยนะครับว่าขอให้ใช้พี่เบนขอเรียกว่า Top Perfect Resume นั่นเองนะครับ Top Perfect Resume นะครับพี่เบนได้สอนเอาไว้แล้วนะครับสามารถดูลิงก์นี้ได้เลยนะครับอ่ะลองไปกดลิงก์นี้ดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม นะครับลองเข้าไปดูเนื้อหานะครับเรซูเม่ที่ถูกต้องจริงๆนะครับจะต้องมีรูปแบบที่มี keyword ที่ตรงกับตำแหน่งงานที่เขาประกาศเช่นเราสมัครงานในตำแหน่งของ Sales นะครับใน Job Description เขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Sales Engineer Sales Manager นะครับ Job Description จะมีคำต่างๆในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ forecasting sales revenue นะครับการ meeting client นะครับการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในเนื้อหาตรงนี้เราจะต้องเอาคำเหล่านี้ไปใส่ในเรซูเม่ของเราด้วยในรูปแบบ pattern ที่ถูกต้องที่ทำให้ระบบ เอ ที เอส เนี่ยเขาคัดกรองนะครับแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยเรามี keyword เหล่านี้อยู่นะครับเราก็จะได้ผ่านนะครับเมื่อผ่านปุ๊บ เรียกสัมภาษณ์งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับเทคนิคที่สี่นะครับพี่เบนบอกเลยนะครับว่าหลายๆคนไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งานเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าสมัครงานผิดช่องทางนั่นเองนะครับสมัครงานผิดช่องทางนะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับในการสมัครงานหนึ่งตำแหน่งงานนะครับสมมติเป็นบริษัท B-Boy นะครับบริษัทชื่อดังจากยุโรปนะครับอ่ามีสาขาอยู่เมืองไทยนะครับอยากทำงานบริษัทนี้มากๆเลยแล้วพี่เบนคะจะไปสมัครงานช่องทางไหนดีนะครับในทุกๆบริษัทนะครับมีช่องทางสมัครงานเยอะมากๆเลยนะครับพี่เบนขอสรุปนะครับช่องทางหลักช่องทางแรกนะครับที่อยากให้ทุกคนพุ่งโฟกัสไปเลยนะครับคือเว็บไซต์ของบริษัทนั้นโดยตรงนั่นเองนะครับทุกๆบริษัทนะครับโดยเฉพาะบริษัทชั้นนำนะครับจะมีเว็บไซต์บริษัทอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ลองหาคลิกตรง Career ดูนะครับว่า Career ของบริษัทนะครับอยู่ตรงลิงก์ไหนนะครับลอง search ดูนะครับเมื่อได้ Career ตรงนั้นแล้วดูตำแหน่งงานที่สมัครเราให้สมัครงานตรงนั้นโดยตรงนะครับพี่เบนว่ามันจะตรงที่สุดแล้วเราไม่หลุดแน่นอนนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เขาประกาศนะครับและมากไปกว่านั้นนะครับหลายคนนะสมัครงานผิดช่องทางนะครับไม่รู้ว่าตำแหน่งงานบริษัทนี้มีเปิดด้วยเหรออ่าเพราะว่าไม่เช็คบริษัทนั่นเองนะครับมัวแต่ไปเช็ค job post ในที่ต่างๆนั่นเองนะครับ job post ที่ต่างๆนะครับในเมืองไทยนะที่พี่เบนเห็นนะครับก็จะมี JobsDB Job Thai Job Top Gun Work Venture Jobs บี เค เค นะครับเหล่านี้นะอาจจะพูดไม่หมดนะครับหรือ LinkedIn ก็ได้อ่า LinkedIn Career นะครับเหล่านี้แต่ละบริษัทอยู่ที่ว่าบริษัทจะเลือกโพสต์ในช่องทางไหนนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเราไปแค่สองช่องทางนะครับไม่ไปช่องทางที่สามไม่ไปช่องทางที่สี่เราอาจจะดวงไม่ดีนะครับไม่เห็นว่าอ้าวตำแหน่งงานนี้บริษัทนี้มีเปิดด้วยเหรอไม่รู้เลยนะครับดังนั้นเราควรทำการบ้านนะครับว่าบริษัทที่เราอยากสมัครงานเนี่ยส่วนใหญ่เขาไปโพสต์ job ที่ไหนนั่นเองนะครับดังนั้นพี่เบนบอกเลยนะครับต้องทำการบ้านในทุกๆช่องทางเลยนะครับและมีหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับที่หลายๆบริษัทอาจจะไม่ใช่บริษัทใหญ่นะครับเขาอาจจะเป็นบริษัทชั้นนำแต่เขาโพสต์แค่ใน LinkedIn Job อย่างเดียวก็มีนะครับใน LinkedIn Career นั่นเองนะครับดังนั้นทำการบ้านตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับและมีตำแหน่งงานที่น่าสนใจอีกหลายๆตำแหน่งนะครับที่เป็นตำแหน่งงาน confidential นะครับก็คือเป็นตำแหน่งงานที่เป็นความลับ <laughs> เป็นความลับเขาไม่อยากให้คนในองค์กรรู้นะครับดังนั้นเขาไม่อยากให้คนในองค์กรรู้ไม่พอเขาไม่อยากให้คู่แข่งในทางธุรกิจรู้นะครับเขาก็จะใช้บริการ Headhunter หรือ Recruitment Company นั่นเองนะครับก็อย่างที่พี่เบนทำงานที่สิงคโปร์นะครับเขาก็ใช้บริการพี่เบนนะครับในการหาคนเก่งนั่นเองนะดังนั้นพี่เบนบอกเลยนะครับว่าหลายๆครั้งนะครับหลายๆบริษัทนะครับใช้ Headhunter นะครับโดยเฉพาะบริษัทชื่อดังจากต่างประเทศนะครับหรือการเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรนะครับอยากจะจ้างคนใหม่เข้ามานะครับในระดับผู้บริหารนะครับหรือตำแหน่งงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับเขาก็จ้าง Headhunter แน่นอนดังนั้นการที่น้องๆนะครับมี connection กับ Headhunter ที่ดีนะครับหรือว่า รู้จัก Headhunter บ้างนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการที่ทำให้เราได้ position ตำแหน่งงานที่น่าสนใจที่เป็น confidential นะครับ แต่สุดท้ายพี่เบนบอกเลยนะครับว่าเราจะต้องทำงานกับ Headhunter ที่ professional เท่านั้นนะครับ จริงใจช่วยงานเรานะครับ และให้ข้อมูลตรงไปตรงมาระหว่างงานที่บริษัทเปิดรับ แล้วก็สิ่งที่เราสมัครอยู่นะครับ ขอให้ดูด้วยนะครับ แนะนำมากๆเลย ขอให้เจอ Headhunter โดยตรงนะครับ พูดคุยกันเหมือนการซื้อบ้านนะ ถ้าเราซื้อบ้านเราเจอเอเจนต์นายหน้านะครับ เราเจอกันคุยกันถูกคอนะครับ เราก็อยากใช้บริการเขานะครับ แต่ถ้าเป็น Headhunter นะครับ หรือนายหน้าที่เราไม่เคยเจอเลย ขอโปรไฟล์เราไป เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาโปรไฟล์เรานะ ไปเสนองานบริษัทไหนบ้างนะครับ อันนี้พี่เบนก็อยากให้ระวังนิดนึงนะครับ ดังนั้นศึกษาให้ดีนะครับ เลือก Headhunter ที่ดี บริษัท Headhunter ที่มีชื่อเสียงนะครับ และไม่พอคือเลือกคนที่เราอยากจะให้เขา represent profile เรานะครับ เพื่อที่ทำให้โปรไฟล์เราไม่เสียในตลาดด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้น การร่วมงานกับ Headhunter ก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะที่ดีที่ทำให้เราได้ตำแหน่งงานที่ confidential ได้นั่นเองนะครับ เทคนิคที่ห้านะครับก็คือการเตรียมโปรไฟล์ของตัวเองนะครับให้ตรงกับตำแหน่งงานที่สมัครอ่านะครับหลายๆคนนะครับที่สมัครงานนะครับไปหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเรซูเม่ดีขนาดไหนนะครับแต่โปรไฟล์ของเราเนี่ยมันไม่ match กับตำแหน่งงานที่เขาประกาศนั่นเองนะเราก็ไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับดังนั้นการประเมินโปรไฟล์ของตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆพี่เบนขออนุญาตยกตัวอย่างนะเช่นถ้าเราประสบการณ์งานหนึ่งปีสองปีนะครับเพิ่งจบมานะครับทำงานมาบริษัทชื่อดังนะครับแล้วเราไปสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการนะครับที่ใน job description นะครับที่เขาประกาศไว้เนี่ยเขา require ประสบการณ์งานอย่างน้อย ห้า ปีนะครับเราสมัครงานไปอย่างไรนะครับก็ไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งานแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเรซูเม่เราจะดีขนาดไหนหรือเราพร้อมขนาดไหนมั่นใจขนาดไหนนะครับอันนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับว่าเฮ้ยแล้วตำแหน่งงานไหนที่เราสามารถสมัครได้บ้างให้ตรงกับโปรไฟล์ของเราด้วยนั่นเองนะครับไม่รวมถึงที่น้องๆหลายๆคนสมัครงานตำแหน่งมั่วไปหมดเลยนะครับสมัครงานบริษัทนี้อยากทำสมัครงานทุกตำแหน่งเลยบัญชีการเงิน customer service อันนี้ไม่เอานะครับขอให้ทำการบ้านให้ดีนะครับว่าเราทำงานตำแหน่งอะไรได้บ้างนะครับแต่รู้ไหมครับว่าพี่เบนมีเทคนิคดีเทคนิคนึงนะครับที่สามารถช่วยให้เราสามารถ surpass หรือว่าไป career goal ของเราได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆมันก็เกิดขึ้นกับพี่เบนตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่พี่เบนช่วยนะครับคือหลายๆครั้งนะครับประสบการณ์งานเราไม่ถึงนะครับไม่มีไม่มี candidate คนไหนที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการสมัครงานตำแหน่งนั้นๆนะครับมันจะมีระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอ่ะงั้นขอยกตัวอย่างตำแหน่งเมื่อกี้ที่พี่เบนพูดถึงนะครับถ้าประสบการณ์งานเราสองปีไปสมัครงานตำแหน่งผู้จัดการห้าปีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการฝ่ายไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะ overgap ยังไงให้ทำงานตำแหน่งผู้จัดการแล้วได้สัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับสองปีอาจจะน้อยไปนะครับแต่ถ้าเราขยับออกมาเป็นสักสามปีหรือสามปีครึ่งนะครับแล้วลองสมัครตำแหน่งผู้จัดการถึงแม้เขาจะ require ว่าเป็นห้าปีทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้อย่างไรนะทุกคนเริ่มตื่นเต้นทำได้อย่างไรนะครับทำได้ตั้งแต่การเขียนเรซูเม่ละการเขียนเรซูเม่ของเรานะครับว่าเราเขียนออกมา บรรยายออกมาใน job duty ของเราใช้คำให้ถูกต้องบรรยายให้ถูกต้องใส่ achievement ให้ถูกต้องนะครับแต่สุดท้ายนะครับเราจะต้องมั่นใจนะว่าเราทำงานตำแหน่ง manager ที่ประกาศได้จริงๆ อ่าน job duty แล้วทำได้ในหลาย ๆ ข้อแล้วนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำได้แล้วให้เรามั่นใจที่เราจะ over step นะครับนั้นตรงนี้ทุกอย่างจะต้องใส่ในเรซูเม่นะครับเขียนอย่างไรให้ดูเป็นระดับผู้จัดการ เขียนอย่างไรให้ดูว่าเราเป็น leader ใน company ที่เราทำอยู่ เขียนอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเป็นผู้นำในทีมงานเราถึงแม้เราไม่เป็นผู้จัดการ แต่เราเป็น coaching ทีมงานเสมอ เทคนิคเหล่านี้นะครับสามารถฝึกกันได้นะครับ เขียนให้ได้ เขียนออกมาปุ๊บ เมื่อ เอช อาร์ เห็นนะครับ เอช อาร์ เขาก็อยากจะให้โอกาสเรา หรือเราอาจจะโทรศัพท์ไปนะครับ ไปแนะนำตัวเองนะครับ ก็มีเทคนิคมากมายนะครับที่ทำได้ หนึ่งในนั้นอ่ะพี่เบนขอยกตัวอย่างเลยคืออาจจะเป็นเทคนิคในการโทรหา เอช อาร์ นะครับว่าเราเพิ่งส่งใบ submit resume ไปนะครับ เราอาจจะประสบการณ์ไม่ถึง แต่ด้วยประสบการณ์งานที่เรามีอยู่เรามั่นใจว่าเราทำได้เพราะอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าพูดให้คล่องจบไปในหนึ่งนาทีครึ่งนะครับในโทรศัพท์ เอช อาร์ ก็อยากจะคุยต่อแล้ว หรืออาจจะใช้เทคนิคก่อนหน้านี้คือการ referral program นั่นเองนะครับ ให้คนข้างในแนะนำว่าเฮ้ยน้องคนนี้นะ เจ๋งอยู่นะเออลองสัมภาษณ์ก่อนไหม นี่คือทำได้หมดนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายมาที่basic นะครับ คือเรซูเม่ของเราก็ต้องดีมากๆนะครับ รวมไปถึงการสัมภาษณ์งานนะครับ ที่เราจะต้องสัมภาษณ์งานอย่างไร ให้เขาเห็นว่าเราเป็น candidate นะครับ ผู้สมัครงานที่สามารถทำงานตำแหน่งนี้ได้ แล้วเขาพร้อมที่จะลงทุนกับเรานั่นเองนะครับฉะนั้นเทคนิคที่ห้านะครับสำคัญมากๆเลยคือการเตรียมโปรไฟล์ของเราให้ตรงกับตำแหน่งงานที่สมัครนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับนี่คือ ห้า เทคนิคนะครับในการสมัครงานให้ถูกเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับพี่เบนนะบอกเลยว่าน้องๆและเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมีโปรไฟล์ที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะจบอะไรมาทำงานบัญชีทำงานฝ่ายผลิตทำงานฝ่ายจัดซื้อทำงานการตลาดฝ่ายขายทุกๆอย่างนะครับฝ่าย ไอ ที ก็แล้วแต่นะครับโปรไฟล์ทุกคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นขอให้ทำการบ้านนะครับว่าเราจะต้องเตรียมโปรไฟล์ตัวเองอย่างไรให้ตรงกับตำแหน่งงานที่สมัครนะครับและเราจะต้องทำอะไรบ้างใน ห้า เทคนิคนี้ที่อยากจะดึงมาใช้นะครับที่ให้เราโดนเรียกสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับและถ้าใครนะครับอยากจะเขียนเรซูเม่ให้ถูกต้องนะครับให้ได้มีโอกาสเรียกสัมภาษณ์งานมากขึ้นนะครับไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม นะครับคลิกรายละเอียดในนั้นได้เลยนะครับมีให้โหลดฟรี เก้า เคล็ดลับเขียนเรซูเม่ด้วยนะและถ้าใครอยากฝึกฝนสัมภาษณ์งานนะครับก็คือ สิบเอ็ด เคล็ดลับนะครับในการสัมภาษณ์งานอย่างไรให้โดดเด่นนะครับที่เป็นสรุปแบบละเอียดมากๆเลยนะครับลองไปดาวน์โหลดฟรีเหมือนกันนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ ห้า เทคนิคที่ทำอย่างไรให้โดนเรียกสัมภาษณ์งานนะครับในการสมัครงานนั่นเองนะครับขออวยพรให้ทุกคนนะครับสมัครงานที่ไหนได้งานนะครับอย่าท้อนะครับขอให้ทุกคนมั่นใจในศักยภาพของตัวเองนะครับแค่เตรียมตัวให้ถูกต้องนะครับเอาเทคนิคหลักการที่พี่เบนแชร์ออกไปใช้นะครับไปสัมภาษณ์งานมั่นใจนะครับว่าเราทำได้นะครับและอย่าลืมนะครับว่าบริษัทเลือกเราเราก็เลือกบริษัทที่เราอยากทำงานเหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีได้งานอย่างที่ตัวเองคาดหวังนะครับและเจอกันในคลิปหน้าฝากติดตาม Hunter B ด้วยนะครับ YouTube Hunter B กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังเขียนเรซูเม่ไม่ได้ หรือส่งไปสมัครงานไปหลายที่เนี่ยก็ไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์สักที่เลย พี่เบนมีคอร์ส Top Perfect Resume นะครับที่มาพร้อมทิปและเทคนิคลับมากมายให้เขียนใบสมัครงานอย่างมืออาชีพ และได้งานที่ต้องการครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม ครับ